วิธีคิดต้นทุนข้าวผัดทะเลแบบละเอียดทำยังไงมาดูกันนะครับวิดีโอนี้ก็วิดีโอนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการคิดต้นทุนนะครับเกี่ยวกับเมนูเอ่อ delivery นะครับเป็นตัวข้าวผัดทะเลนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นตัวรูปตัวอย่างนะครับ สำหรับการทำข้าวผัดทะเล delivery นะครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัวตารางการคิดต้นทุนนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ วิธีการเริ่มต้นเนี่ยก็จะให้ดูตารางนะครับภาพรวมก่อน ก็โดยหลักทั่วไปเนี่ยในการทำตารางต้นทุนเนี่ยก็จะมีเป็นชื่อเมนูนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็ วันเวลาที่เราทำนะครับแล้วแต่ วันเวลาที่เราได้ทำสูตรเนี่ยนะครับ ส่วนตารางเนี่ยก็จะมีเนื้อหาเป็นลักษณะ ช่องแรกนะจะเป็นวัตถุดิบนะครับ ช่องสองก็จะเป็นปริมาณซื้อช่องสามหน่วยการซื้อ ช่องช่องสี่เป็นต้นทุนวัตถุดิบนะครับช่องห้าเป็นค่ายิวตัวค่ายิวเนี่ยผมทำวิดีโออธิบายไว้แล้วในเรื่องวิดีโอเกี่ยวกับทุเรียนนะครับการคิดค่ายิวนะครับว่าคืออะไรเดี๋ยวยังไงผมจะอธิบายคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะครับช่องหกเนี่ยก็คือตัวต้นทุนจริงนะครับเจ็ดเนี่ยปริมาณใช้จริงหน่วยใช้แล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบนะครับที่ตีราคาแล้วเป็นบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็อันนี้ยกตัวอย่างนะครับหนึ่งเมนูที่หนึ่งเนี่ยเป็นข้าวนะครับปริมาณซื้อเนี่ยเราซื้อเป็นกิโลกิโลละสามสิบห้าบาทยิวเนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงหมายความว่าข้าวเนี่ยเวลามันหุงหนึ่งกิโลเนี่ยมันจะกลายเป็นสองกิโลใช่ไหมครับจากข้าวสารกลายเป็นข้าวสุกเนี่ยปริมาณมันเพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวค่ายิวต้นทุนที่แท้จริงเนี่ยเราก็จะได้ปริมาณเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวนะครับสามสิบห้าบาทเนี่ยต้นทุนก็จะเหลือ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เพราะว่าเราได้ปริมาณข้าวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่านะครับปริมาณใช้จริงเนี่ยข้าวกล่องเนี้ยในการผัดเนี่ยใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับก็ตกต้นทุนอยู่ที่ประมาณ สองจุดหกสาม บาทนะครับต่อไปเป็นแครอทนะครับตัวแครอทเนี่ยตอนหนึ่งกิโลเนี่ยสามสิบบาทค่ายิวเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมราคา สามสิบห้าจุดสองเก้า บาททำไมถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับก็คือลองนึกภาพตามก็คือตัวแครอทเนี่ยเวลาเราซื้อมาใช่ไหมครับมันก็จะมีตัวหัวมันแล้วก็มีเปลือก เราก็มาปอกเปลือกมันทิ้งอีกเปลือกใช้ไม่ได้แล้วก็หัวขั้วมันอย่างเงี้ยที่เราต้องตัดหัวตัดท้ายออกใช่ไหมครับ ก็จะนับเป็น เศษส่วนที่มันใช้ไม่ได้เป็นเวท เมื่อคำนวณแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ใช้ได้จริง ฉะนั้นต้นทุนที่แท้จริงเนี่ย จากสามสิบบาทเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่สามสิบบาท มันคือเมื่อเรา คูณสูตรเข้าไปแล้วเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะกลายเป็น สามสิบห้าจุดสองเก้า บาท ปริมาณใช้จริงเนี่ยต่อหนึ่งที่เนี่ยใช้ ยี่สิบห้า กรัม ก็จะอยู่ที่ จุดแปดแปด บาท อันนี้พูดให้พอเข้าใจนะครับในในเรื่องของแครอทนะครับ ตัวอื่นเดี๋ยวผมก็จะให้เร็วขึ้นไปเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวหอมหอมหัวใหญ่นะครับ ซื้อมาเป็นกิโลนะครับ กิโลละ สี่สิบ บาท ค่ายิวเพราะว่าเอาเปลือกออกเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมราคาเป็น สี่สิบสี่จุดสี่สี่ บาทนะครับ ใช้ สิบห้า กรัมนะครับ ต้นทุนจุดจุดหกเจ็ดนะครับ มะเขือเทศนะครับ หนึ่งกิโล สามสิบหก บาท ยิวเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาต้นทุนจริงอยู่ที่ สี่สิบ บาท ปริมาณใช้จริง ยี่สิบ กรัมนะครับ ปริมาณการใช้จริงเท่ากับ จุดแปดศูนย์ นะครับ ต้นหอมกิโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ใช้จริงได้ หักค่ายิวแล้วอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นหอมนะครับ ราคาเป็นกิโลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท หักค่ายิว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ราคาต้นทุนที่แท้จริงก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทจุดแปดเก้า นะครับ ใช้จริง สาม กรัมนะครับ ก็เท่ากับ จุดสี่สอง นะครับ แตงกวา หนึ่งกิโล ยี่สิบสอง บาท หักค่ายิวแล้วได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นทุนที่แท้จริง ยี่สิบสามจุดหนึ่งหก ปริมาณใช้จริง ยี่สิบ กรัมนะครับ ก็จะเป็น จุดสี่หก บาทนะครับ กุ้งนะครับ กุ้งกุลา ห้าสิบ ตัวต่อ สามร้อย บาทนะครับ ค่ายิวเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าณที่นี้เราใช้เป็นกุ้งกุลา frozen แช่แข็งนะครับ เราอาจจะซื้อมาจากแมคโครเลยก็ได้ มันจะมีไซส์บอกอยู่เช่น สามสิบ ตัวโล สี่สิบ ตัวโล ห้าสิบ ตัวโลนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเป็น ห้าสิบ ตัวโลนะครับ ก็จะได้ปริมาณเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ กุ้งกุลาแช่แข็งนะครับ ห้าสิบ ตัวต่อกิโลนะครับ โลละ สามร้อย บาทนะครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ายิวนะครับ ต้นทุนที่แท้จริงก็ สามร้อย นะครับ ปริมาณใช้ สอง ตัวนะครับ ตกตัวละ หก บาทก็เป็น สิบสอง บาทนะครับ ปลาหมึก หนึ่งร้อย กรัมนะครับ โลละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัดเศษส่วนเหลือก็จะเหลือค่ายิวอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นทุนที่แท้จริงก็อยู่ที่ สองหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ปริมาณใช้ ห้าสิบ กรัมนะครับ ต่อที่ ราคาก็จะเป็น สิบจุดห้าหก นะครับ ไข่ไก่ สามสิบ ฟองก็คือเราซื้อยกแผง เก้าสิบ บาทนะครับ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้จริง หนึ่ง ฟองนะครับ สาม บาทนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ต้นทุนมานะครับ ต้นทุนเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทจุดห้าห้า นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวรวมต้นทุนทั้งหมดนะครับ คราวนี้มีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง ก็เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใส่อาหาร Delivery นะครับ ตัวข้าวผัด Delivery เนี่ย ก็จะมีกล่องโฟมยกตัวอย่างนะครับ หนึ่งจุดสองห้า บาทนะครับ ถุงพลาสติก หนึ่ง ใบนะครับ จุดสองห้า บาท ช้อนพลาสติก หนึ่ง คันนะครับ จุดห้าห้า นะครับ พริกน้ำปลา หนึ่ง ซองนะครับ จุดเจ็ดห้า บาทนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ วิธีการคิดเนี่ย เมื่อได้ต้นทุนแล้วเนี่ย ตัวต้นทุนเนี่ย เราจะบวกรวมด้วยเครื่องปรุงอีก เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะตีคิดเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ เครื่องปรุงพวกซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสต่างๆ พริกไทย เกลือน้ำตาล น้ำมันอย่างเงี้ยนะครับ ตีค่า miscellaneous cost อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นราคานี้ ต้นทุนรวมก็จะเป็น สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทนะครับ คราวนี้ราคาขายจะมาจากไหน เอ่อ ทางร้านเนี่ยได้ตั้งไว้ปริมาณ food cost อยู่ที่กำหนดไว้ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็เอาต้นทุนเนี่ยหารด้วยเปอร์เซ็นต์ต้นทุนที่ต้องการเนี่ยก็จะได้เป็นราคาตัวนี้นะครับ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดสอง บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเราคูณ แวต เข้าไปเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าบาทจุดหกสาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวต้นทุนรวม packaging นะครับ packaging ก็คือตัวนี้นะครับที่เราคิดมา ตัวนี้ก็จะเป็นต้นทุนรวม packaging นะครับ สามสิบเจ็ดจุดสามห้า บาทนะครับ ถ้าขายไม่รวม แวต ก็ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดสอง นะครับ ถ้าขายรวม แวต ไปด้วยก็ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหนึ่งเก้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ เบื้องต้นสำหรับตัวการคิดต้นทุนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ วิธีการคิดต้นทุนเนี่ยก็มีสูตรมีรูปแบบฟอร์มหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ในวิดีโอไปเนี่ยผมจะมาคิดให้ดูแบบฟอร์มอื่น แล้วก็จะพาคิดพวกเมนูจัดเลี้ยง เมนูอาหาร Delivery ต่างๆ ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เอาตัวที่เป็นตัวยอดนิยมแล้วก็ก็เราจะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวต้นทุนอาหารนะครับ มีทั้งสองแบบแบบไม่รวมแพ็กเกจก็อยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าห้า หมายถึงว่าบางทีเราเสิร์ฟที่ร้านนะครับ ใช้จานของร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็รวมแพ็กเกจสำหรับส่ง Delivery ก็จะเป็น สามสิบเจ็ดจุดสามห้า บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแบบฟอร์มคิดต้นทุนนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปโหลดได้ในช่องคำบรรยายนะครับ ที่ลิงก์ไลน์แอดเชฟแดนนะครับ กด add friend เข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันจะมีข้อความให้เพื่อนๆกดทำตาม แล้วก็จะสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับ